แม่ควานนะคะ มาไลฟ์ให้แม่ๆได้รับชมนะคะว่า
แมลงแมล
ทะเลสาบทุ่งนาจะขนาดไหนนะคะ
ง
ทุ่งนานะคะแม่ค่ะ ด้านนี้ก็ท่วมนะคะ ด้านนี้ก็ท่วมเลยนะคะ
แมลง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 
ทุ่งนาก็เป็นทะเลสาบไปเลยนะคะ น้ำเยอะจริงๆนะคะ น้ำมากเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ แต่ก็มีคนมาเที่ยวเยอะๆนะคะ เหมือนเพราะว่านี้เป็นถนน ข้ามไปฝั่งชุมพลค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ไหนคะ หมู่บ้านช้างจ้า หมู่บ้านช้างนะคะ บ้านตะกลางนี่เองค่ะ หมู่บ้านของเรานะคะ ทุ่งนาน้ำท่วมค่ะ ข้าวนะคะ จมอยู่ใต้น้ำเลยนะคะ แม่ขาตอนนี้นะคะ ท่วมเยอะมากเลยนะคะ ทุ่งนาเป็นทะเลสาบเลยค่ะ ทุ่งนาเป็นทะเลสาบเลยนะ ถ้าตุมท่วมบอ ถ้าตุมไม่รู้เหมือนกันว่าท่วมหรือเปล่านะคะ แต่นี้เป็นหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางจ้า แม่ขาเป็นหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางค่ะ ดูมาค่ะ ทั้งสองฝั่งถนนนะคะเป็นทะเลสาบไปเลยค่ะเป็นทะเลสาบไปเลยนะคะ
อากาศน้ำเต็น งอย
ตอนนี้นะคะ
ละบิบอยไปงอยอย่างเดียว
ก็นานๆเห็นน้ำท่วมทีนะคะ
เราตอบไหมเรา
ก็เลยมาเที่ยวกันสนุกมากนะคะ ทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งทางนะคะ เป็นทะเลไปเลยนะคะ
รอหนันได้โดนเร็ว
นี่หมู่บ้านที่แม่ควานอยู่มองเห็นไหมคะ อยู่นู้น อยู่ไกลๆมองเห็นไหมคะ อยู่ด้านนู้นนะคะ ที่เป็นโดมนั้นค่ะ สวยยิ่งกว่าทะเลสาบอีกเด้อบ้านเราใช่ค่ะ สวยกว่าทะเลสาบบ้านทุ่งนี่เป็นทะเลสาบบ้านทุ่งค่ะแม่ขาเป็นทะเลสาบบ้านทุ่งค่ะ สวยงามมากนะคะ ยามเย็นๆนะคะ ทุกคนก็มาเที่ยวนะคะ มีทั้งร้านค้าเหมือนเราไปเที่ยวทะเลเลยค่ะ เหมือนเราไปเที่ยวทะเลเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ เมื่อวานยังไม่ท่วมเยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้เยอะมากเลยนะคะ เยอะขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ทุ่งฝั่งนี้นะคะ น้ำกำลังข้ามถนนนะคะ น้ำกำลังไหลข้ามถนนนะคะ นะคะ น้ำกำลังไหลข้ามถนนนะคะ ก็สนุกกันนะคะ นานๆเจอครั้งนะคะ สามปีแล้วนะคะ ที่เพิ่งเห็นน้ำท่วมอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยมากๆเลย ลงไปเล่นได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่กลัวปิงนะคะ เพราะว่าจะมีปิงด้วยค่ะ แม่ขวัญก็กลัวนะคะ ลงเล่นได้นะคะ แต่ถ้าเล่นก็อยู่บนถนนได้นะคะ แม่ขวัญจะขับให้ดูนะคะ ว่าทุกคนกำลังเดินมาเที่ยวกันนะคะ มีร้านขายของด้วยค่ะ มีอาหารเยอะแยะค่ะ ก็มีร้านค้าเหมือนเหมือนทะเลนะคะ เหมือนชายทะเลนะคะ ยามเย็นๆนะคะ ที่หมู่บ้านช้างอยากไป อยากไปน้องมาสิคะคุณปอยค่ะมาค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ สนุกค่ะ เพราะว่านานๆเจอครั้งหนึ่งนะคะ ทะเลสาบบ้านทุ่งของเรานะคะ สนุกค่ะ สนุกนะคะ ทุกคนก็สนุกสนานกันนะคะ นานๆนะคะ เราไม่ต้องไปเที่ยวพัทยานะ เดี๋ยวสิไปแล้ว จ้ามาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยนะคะ สนุกมากตะวันกำลังลับฟ้าด้วยนะคะกำลังทิวทัศน์สวยมากๆเลยนะคะ แม่ควันนะคะ อยากมาเที่ยวอยากให้น้องสายฟ้ามาเที่ยวแต่น้องนะคะ กลัวมาเจอน้ำน้องจะวิ่งไม่แบบ ไม่บรรยะบรรยังตัวเองไม่ระวังตัวเองนะคะแม่ควันก็ กลัวน้องตกที่ลึกนะคะ เพราะว่าทุ่งนาจาก จากทุ่งนาขึ้นถนนนี่ก็ประมาณสามเมตรนะคะ แม่ขาประมาณสามเมตร ถ้าน้องเล่นไปวิ่งไปกลัว ตกลงน้ำนะคะ แม่ขวัญก็เลยไม่กล้าพาน้องมา เพราะว่าน้องก็ตั้งท้องด้วยค่ะ bye bye ค่ะ เดี๋ยวขี่รถไป ค่ะ ได้เลยค่ะ คุณปอยได้เลยนะคะ แม่ขวัญนะคะจะพาเดินเล่นนะคะ ดูน้ำทะเลสาบนะคะ นี่ถนนนะคะ นี่ถนนนะคะ นี่ถนนเลยค่ะ คนก็มาเดินเล่นยามเย็นๆนะคะ ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นานๆเจอครั้งค่ะ สาม ตั้งแต่ท่วมครั้ง ครั้งสุดท้ายนะคะห้าสี่นะคะ แล้วมาท่วมอีกครั้งนี้นะคะ ตอนพศห้าสิบสี่ก็ท่วมไป เหมือนอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่รอบครั้งที่ เดี๋ยวดูด้วยขับรถเที่ยวด้วยใช่ค่ะ ได้ค่ะ คุณปอยค่ะ สนุกกันนะคะ มีทางร้านค้าเหมือนชายทะเลเลยค่ะ ไปดูกันนะคะ มีคนเล่นน้ำด้วยนะคะ ถ้าเป็นกลางวันก็เยอะนะคะ แต่วันนี้นะคะ แม่ควานตอนกลางวันแม่ควานไม่ได้มานะคะ เพราะว่าอากาศร้อนด้วยแล้วก็ แม่ควานก็ไปช่วยงานศพด้วย โอ้ย <laughs> นะคะ สนุก น้ำ น้ำประมาณ นี่ค่ะ มันไหลไหลแรงมากเลยนะคะ อุ้ย เจ้าสิขับรถลิฟต์เนี่ย น้ำไหลแรงมากนะคะ แต่ก็สนุกกันนะคะ สนุกกันมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ทั้งตำบลเลยค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ นานๆเจอครั้งค่ะ นานๆก็จะได้เห็นว่าน้ำขนาดนี้ก็ครึ่ง ครึ่งแข้งแล้วค่ะ ครึ่งขานะคะ อืม แม่ขวัญขออนุญาตกลับนะคะ เพราะว่ามีเสียงเพลง คนกำลังเดินมาเยอะค่ะ ห้าหมู่บ้านนะคะ อยู่ที่โนนสูงนะคะ ไม่ท่วมถึงหมู่บ้านนะคะ อันนี้เป็นทุ่ง มันเป็นแม่น้ำมูล แม่น้ำชีนะคะ น้ำนี้ก็มาจากโคราชค่ะ สีกลับแล้วเหรอคะ ค่ะ เพราะว่าสายฟ้าอยู่บ้านคนเดียว <laughs> สายฟ้าอยู่บ้านคนเดียวค่ะ ก็จะเดินกลับนะคะ เพราะว่าถ้าแม่ควานเดินไปนะคะ ทางโน้นเขามีการสังสรรค์และเปิดเพลงนะคะ นี่ค่ะ ตะวันสวยไหมคะ ทุ่งนานะคะ เป็นหลายหมื่นไร่นะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ เป็นหลายทั้งตำบลกระโพเลยนะคะ แล้วก็ทะลุไปฝั่งสตึกค่ะ ทะลุไปที่ฝั่งสตึกนะคะ สวยงามค่ะ ขอบคุณนะคะที่คุณปอยมาทักทายค่ะ มาสิคะ มีวัยรุ่นวัยรุ่น มีหนุ่มสวยๆ มีสาวสวยๆเยอะเลยค่ะ แม่ขวัญก็ชอบนะคะ ชอบเดินเล่นกันนะคะ มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีทั้งรถใหญ่นะคะ มาเที่ยวกันนะคะ มีทั้งรถแวนด้วยค่ะ ช้างลงไปเหยียบคือใช่ค่ะ ถ้านะคะ แต่กลัวปิงค่ะ กลัวกลัวเหมือนปิงเกาะน้องนะคะ ก็ไม่ค่อยให้เข้าเข้าเล่นเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นทุ่งข้าวนะคะ กลัวน้องตกหล่มนะคะ เป็นเป็นโคลนนะคะ เพราะว่าทุ่งนาเรามันจะเป็นแบบไหนนะ เป็นดินไม่ไม่อยู่ตัวนะคะ เพราะว่าเพิ่งเจอน้ำนะคะ ก็จะเป็นอันตรายนะคะ แม่ขวัญนะคะ อยากให้สายฟ้ามาเล่นที่สุดเลยนะคะ น้องชอบนะคะ น้องชอบมากๆเลยค่ะ สายฟ้านะคะ แม้แต่น้ำทะเลนะคะ แม่ขวัญเคยพาไปเที่ยวที่สายฟ้าไปเที่ยวที่อะไรนะคะ ที่ประจวบนะคะ น้องนะคะ ลงน้ำทะเล เพราะว่าทะเลเราไม่มีปิงไม่มีอันตรายเนาะแต่น้ำจืดอย่างนี้จะมีปิงแล้วก็มีงู ที่ปราสาทก็ท่วมจ้าจ้า ที่ปราสาทอำเภอปราสาทใช่ไหมคะอำเภอปราสาทสุรินทร์หรือเปล่าคะหรือที่ปราสาทที่ไหนคะ หรือพิมายคะ น้ำส่วนนี้นะคะจะลงมาจากนครราชสีมานะคะ เพราะว่าเขาจะผ่านลงที่อุบลค่ะที่สุรินทร์ค่ะ อ๋อปราสาทอำเภอปราสาทนั่นเหรอคะอำเภอปราสาทน้ำมาจากที่ไหนคะ อันนี้น้ำมาจากโคราชนะคะ น้ำมาจากโคราชเลยค่ะ ค่ะ คุณปอยอยู่ที่ปราสาทเหรอคะ อยู่ที่อำเภอปราสาทหรืออยู่ที่ไหนคะ สนุกค่ะสนุกวันนี้สนุกมากนะคะแม่ควรก็ไม่เคยได้ออกมาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วน้องไม่ค่อยสบายแม่ควรก็อยู่เฝ้าน้องตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้น้องก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ เย็นๆก็จะมีการไลฟ์ผลไม้เหมือนกันนะคะ สวยงามค่ะ ด้านทิศตะวันตกกำลังเหมือนไปเที่ยวทะเลเลยค่ะ อาจจะ อาจจะเล่นน้ำไม่ค่อยสะดวกเหมือนทะเลนะคะ เพราะว่ากลัวปิงนะคะ กลัวปิงนะคะ มีทั้งปิงตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ไม่เหมือนน้ำทะเลนะคะ น้ำทะเลจะไม่มีปิงกัดเนาะ แต่น้ำจืดนี้จะมีปิง ทุกคนไม่อยากเล่นก็คือกลัวปิงค่ะ กลัวปิงนะคะ ปราสาทค่ะ อำเภอปราสาทค่ะ ระวังงูและนะคะ มันจะเลื้อยมาที่บ้าน บ้านแม่ควรนะคะ อยู่จากตรงนี้ไปประมาณ ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ คงจะไม่โดนนะคะจงจะไม่มีงูขึ้นไปนะคะ แต่ระวังเมื่อคืนก็ยังงูขึ้นบ้านไปหาสายฟ้าเลยนะคะ สวยงามนะคะ ที่ป่าป่าโน้นดำๆนั้นนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่นะคะ ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าไปมาก็ออกจากหมู่บ้านมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ แต่จากบ้านที่แม่ควรอยู่กับสายฟ้าก็ประมาณสองกิโลเมตรนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทายพูดคุยกับแม่ควรด้วยเด้อ แม่ควรพามาดูทะเลสาบบ้านทุ่งนะคะ ทะเลสาบบ้านทุ่งของเราก็สวยงามนะคะ สวยงามงามมากมากเลยนะคะ ตะวันกำลังลับฟ้านะคะ เป็นหลาย เป็นหลายหมื่นไร่นะคะ ไม่ใช่หลายพันไร่นะคะ เป็นหลายหมื่นไร่เลยนะคะ ทุ่งนาของเราก็เลยเป็นทะเลสาบอย่างนี้นะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ ตะวันลับฟ้านะคะ สวยมากเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สุรินทร์ ไปอังกฤษก็สวย <laughs> โอ้โห โอ้ยไกลขนาดนั้นไม่ควรไม่ คงโอ้แม่คงเจอนะคะ อ๋อถึงอังกฤษเลยใช่ไหมคะตอนนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถึงอังกฤษเลยใช่ไหมคะ ถึงอังกฤษเลย นะคะที่นี้ที่สุรินทร์นะคะไม่ใช่อังกฤษค่ะไม่ใช่อังกฤษนะคะที่ประเทศไทยค่ะ อังกฤษสวยอย่างนี้ไหมคะอังกฤษสวยอย่างนี้ไหมคะ <laughs> ค่ะเข้ามาแล้วนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ้าวเขียนผิด <laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเนาะนึกว่าอยู่ที่อังกฤษ ธรรมชาติบ้านทุ่งนะคะ bye bye ยายได้ค่ะนอนหลับฝันดีนะคะ สวย สวยสวยแม่ขวัญก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ โน โนจี้ดุงเยอะ ทุกคนกำลังกลับบ้านนะคะเพราะว่าอากาศเริ่มมืดขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าช่วงตอนถนนช่วงนี้นะคะไม่มีไฟนะคะไม่มีไฟนะคะกลัวอันตรายกลัวจระเข้หลุดมาด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ถ้าเป็นงูก็คงจะขึ้นป่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเพราะว่าบ้านบ้านน้องเจองูตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ เจองูตั้งแต่เมื่อคืนกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่างูนะคะคงจะขึ้นป่าไปอยู่หมู่บ้านสายฟ้าแล้ว มีจระเข้ <laughs> อาจจะมีนะคะแม่ขวัญก็ไม่แน่ใจเพราะว่าน้ำมามากขนาดนี้ก็อาจจะมีนะคะกลางคืนนะคะ ก็อาจจะเข้ามาเหมือนกันนะคะงูจระเข้มันบางที่ก็อาจจะเราเลี้ยงในหมู่บ้านฟาร์มอาจจะหลุดได้นะคะ
นี่มันมอง
อะไรตัวอะไร มีค่ะแต่เขาไม่มา เพราะว่าปีสี่ อ่าห้าสี่ก็มานะคะมีจระเข้หลายตัวเลยได้เยอะนะคะแต่ปีนี้ไม่ยังไม่รู้นะคะเพราะว่าน้ำเพิ่งมาได้สองวันนะคะ อาจจะมาตามน้ำเพราะว่า น้ำนี้มันมาจากโคราชเรามันอาจจะผ่านหลายๆนะคะหลายๆที่อาจจะมีหลุดมาบ้างนะคะ มาเที่ยวกันนะคะคุณป อยมาเที่ยวกันค่ะ สนุกสนุกกันนะคะ ยามเย็นๆนะคะ แต่ที่นี่เขาก็ไม่ค่อยกล้าตกนะคะ เพราะว่าอากาศค่ำก็จระเข้นะคะ ก็มีป่าข้าว เพราะว่าป่าข้าวสวนหญ้าก็น้ำท่วมนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ น้ำคงท่วมสวนหญ้านี้เป็นสวนหญ้านะคะสวนหญ้านี่ค่ะมองเห็นนะคะน้ำน้ำท่วมตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะไม่เห็นหญ้าเลยนะคะ กำลังเข้าสวนหญ้าเลยนะคะ แม่ขวัญกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ เพราะว่ามืดค่ำแล้วนะคะ สายฟ้าอยู่คนเดียวนะคะแม่ขวัญก็จะไปเปิดร้านขายผลไม้นะคะ เปิดออเดอร์ผลไม้นะคะ เปิดออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ ให้สายฟ้านะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะคะ ช่องทางสายฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่จะถึงหมู่บ้านแล้วนะคะแม่ขวัญขออนุญาตนะคะ ปิดไลฟ์นะคะ ถ้าพ่อพ่อแม่แม่นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ อยากพบกับช่องทางสายฟ้าก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ เห็นไหมคะหมู่บ้านนะคะ ระยะไม่ไกลนะคะ ถึงหมู่บ้านก็ถูกน้ำท่วมเลยนะคะ ไปก่อนค่ะบ๊ายบายนะคะ อีกประมาณสามสิบนาทีนะคะ ก็เจอกันอีกรอบในการไลฟ์สดนะคะ ไปก่อนค่ะ กันตลอด แม่ขวัญถึงขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจได้นะคะ ขอบคุณค่ะ